เอ้ยเหี้ยท่าเว้ย
ท่ากระท่า
เออท่า
จี้ไปจี้ไปไปใกล้ไปใกล้มัน
ใกล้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 ดิใกล้ใกล้ดิไม่ใกล้ดิ
ไกลไป
ไกลไป
เดี๋ยวรถมันล้ม
เอ้ยมันเข้าท่าเว้ยสุดยอดเลยเธอจะบอกให้โทรสุดยอดเลยเว้ยเฮ้ยโอ้เจ๋วจริงเจ๋วจริงเจ๋วจริง
แล้ว
โอ้ย
เออ
เออเดี๋ยวฉลามหักกู
โอ้ ย ยอดยอด ยอดเลยยอดเลย แม่ เจ๋วจริงเจ๋วจริง
เฮ้ยแล้วมันไปยังไงวะมันล็อกคันเร่งเหรอ
เออไอ้แล้ว
ล็อกคันเร่ง
คันเร่งไปเท่าไหร่เหี้ยมั่นใจถึงว่ะ
เออ
เออ
ใจถึงว่ะ เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้เหี้ยวะ ไม่จะไปใกล้มันมากเว้ย
นะ
จะไปใกล้มันมาก
เดี๋ยวมันต้องหักออก
เออ
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนทาง
เฮ้ยมันคัดยังไงวะ
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนก็เปิดไฟก่อนทางให้ไม่เป็นไรมึงตามมามึงเอามาลองรถข้างหน้าแล้วกันไอ้เหี้ย
วางลงหน้า
ไอ้เหี้ย มันสุดยอดเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยเจ๋วเลยว่ะ
นี่ไอ้เชษว่ะร้อยเชษเปล่า
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวกูปิดตูดให้มึงไป
เจ๋วเลย
มัน กล้องมันซูมไม่ได้วะอย่างงี้มันเห็นนะ
เจ๋วเลย ซูมดิซูมดิ
ซูมไม่ได้ดิ
มันไกลไป
ไปแซงมันไปแล้วก็มาถ่ายอย่างนี้ ไปเถอะแซงเถอะ
แซงนะแซงนะไปแซงนะสุดยอด
มันด่าแล้วมันไม่ไปวะ
ทางหน้าทางหน้าทางหน้าโอ้สุดยอดเลย